มันคือ Insta สามหกศูนย์ Go Ultra Ultra วิ่งหลบฝน Insta สามหกศูนย์ Go Ultra นะครับ กล้องจิ๋ว สี่ เค ภาษาอังกฤษมันเขียน Tiny Hand Free โฟร์ เค Cam ปั๊บ ชอบกล่องมากเลย เพราะว่าดูแค่กล่องก็รู้แล้ว มึงใช้ไง ดีไซน์น่ารักดีนะ Unboxing ให้ดู โอ้โห จิ๋วมาก เฮ้ย ข้างหลังโคตร futuristic ว่ะดูดิ นี่ดูสิฮะเปิดทั้งข้างมาใส่ micro SD card ได้นะครับ Insta สามหกศูนย์ เขาก็มี micro SD card ของเขานี่ฮะหน้าตาอย่างนี้เลย ปกติได้มามันต้อง activate ก่อนนะครับ activate ก่อน ไป activate มาแล้วไปกินข้าวมาด้วยนะฮะ เปิดกล่องข้างในต่อดีกว่า ว้าว นี่มันมาพร้อมเคสตัวนี้ ดูสิ มี handle จับ มี grip เหมือนเราจับกล้องดูดิ อันนี้คือชอบนะ นี่ดูดิ ดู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 เป็นแม่เหล็กเลย ที่แน่นหนามาก เขาบอกเลยนะว่าใหญ่งัดอย่างนี้ เวลาดึงเนี่ยผมจับตรงขอบเลนส์แล้วกดปุ่มทีนึง แล้วก็ดึงออก แน่นเหมือนกันนะครับ ต้องใช้แรงนิ้วเหมือนกันจอปีที่แล้วว้าไปแล้ว ปีนี้รู้สึกทำได้แข็งแรงและมั่นคงกว่าเดิม และในนั้นในกล่องนี้นะครับก็จะมีตัวนี้ให้ด้วย ในนี้ฮะเป็นตัวห้อยคอ เดี๋ยวให้น้องมาใส่ห้อยคอให้ดูก่อนดีกว่า ที่ห้อยคอน่ารักมากเลย โอ้เป็นที่ห้อยคอที่น่ารักมาก โอ้ยติด โอ้โหน้องใส่มาซะเปียกเลย นี่เป็นแม่เหล็กเห็นปะแม่เหล็กที่ติดแน่นมากดูเห็นปะจึ๊บเลยนะ ก็คือใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ติดง่ายๆรู้ๆกัน ออกแบบไว้ใส่ข้างนอกเวลาง่ายๆ หรือว่าใส่ข้างในก็ได้ เห็นไหมนี่ มาเวลาไปเที่ยวเจ๋งแค่ไหนแบบเฮ้ยโอเค hand free เนี่ย hand free ให้ดูว่ามันหมุนได้ แต่พอหมุนปุ๊บ องศาเห็นไหมครับ ปกติมันจะเชิดขึ้นสูงไป เวลาติดพุงปุ๊บมันก็จะจิ้มลงมากขึ้นเห็นไหมฮะดู แต่ถ้าคุณหมุนนะ เห็นไหมกล้องก็จะไม่จิ้มลง ไอ้เรื่องแนวตั้งแนวนอนเนี่ยง่ายๆอยู่ละ คุณหมุนแค่นี้เอา ถ้าจุดขาวอยู่ข้างล่างคือ portrait อันนี้แถมมาให้ทุกอัน ไอ้ตัวนี้ก็อยู่ในทุกอันด้วย ตูดเนี่ยมันเป็นนี่ ผมชอบ มันตูดออกแบบมาให้ใส่กับ quick release mount กับนี่ตัวเฉพาะเลยนะทำไมต้องเป็นตัวเฉพาะตัวใหม่ ก็คือว่าเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยใส่กับ tripod นี่ก่อน มันจะเป็นอย่างนี้เห็นปะคือตัวใหม่ผมชอบมากเลยนะ อันนี้พูดจริง ที่กดมันหนามากดูสิ ปัญหาของไอ้ตัวแม่เหล็กเนี่ยส่วนมันจะตัวเล็กๆ อันเนี้ยมันใหญ่มาก เนี่ยมันกดง่าย ล็อกก็แน่น สมัยก่อนอะต้องมานั่งแบบคำนิดนึง อันนี้คือเหมือนบีบแค่นั้นเราบีบปุ๊บหยิบออกเลย ใส่ก็ง่ายๆอย่างนี้ และนี่ก็เป็นไม้ selfie stick ที่โคตรแนะนำใหม่ตัวเนี้ย มันเป็น mini two in one tripod remote kit นะ ฟึด ไอ้กล่องเล็กยะมันจะมี สอง อันให้นะฮะ คุณจะเลือกใส่ micro เอส ดี card แบบนี้ หรือจะใส่รีโมทอย่างนี้ได้ นี่มีตัวสายรัดนะฮะ ที่เก็บรีโมท ที่ชาร์จอย่างนี้นะครับ ปิดตูดได้ด้วย โอ้โหเจ๋งว่ะก็กันละอองน้ำได้แหละ อันเนี้ยมีตัวหัวแบบนี้ให้ อย่างนี้ให้ รีโมทที่มาจากอันเนี้ยนะครับ มันสามารถแยกมากระรัดหนีได้ อยู่ในมืออย่างนี้นะ กดแล้วขอตรงนี้เลย ชอบมาก อันนี้ก็ต้องไปซื้อมาด้วย คนจะสงสัยกล้องชอบกล้องนะ แต่ผมเป็นคนบ้า accessory ดูหน้าก็รู้ บางครั้งซื้อของเพราะ accessory ด้วยซ้ำไอ้ตัวเนี้ยเขาพูดถึง accessory หนึ่งมันมี เอ็น ดี filter set นะครับ แอบเซ็งแทนนิดนึง เพราะว่าคนที่ลงทุนไปกับพวก accessory เนี่ยพอมาถึงรุ่นเนี้ยมันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ Ultra เนี่ยมันแบบไอ้ตัวเก่ามันก็ใช้ไม่ได้เนี่ย Easy Clip Headband ผมตื่นเต้นกับ accessory จริงๆนะ headband ที่แบบใส่นี้ได้ มันจะเป็นไงวะ โอ้แม่งตัวเก่าก็ใช้ไม่ได้เลย ต้องใช้ใหม่หมดดูสิฮะ Easy Clip Headband เนี่ยมันมาอย่างนี้เลย มันต้องใช้ในกล่อง มันจะมีอันนึงแถมมาด้วยครับงวดนี้จะเป็นแถมแบบนี้เข้ามาฮะ มันเป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ยฮะดูนะฮะ แข็งๆนะตัวนี้เป็นตัวหนีบ มันสามารถใช้หนีบสารพัดประโยชน์ได้ บางคนเบื่อ pendant แล้วไง เนี่ยผมเอาแบบนี้มานะ นี่แบบใหม่ แต่ถอดทีหลุดทั้งอันเลย แต่จริงๆมันออกแบบให้ใส่กับตัวนี้ มันจะล็อกง่ายๆอย่างนี้จึ๊บ ครั้งแรกจะงงๆ พอทำเป็นละง่าย พอล็อกอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ โหยไปหาแร่ บอกอย่างปุ่มอยู่นี้ ปุ่มซ่อนอันนี้ที่ผมชอบมากเนี่ย record ละดูสิถ่ายอยู่นะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไม่แคร์ถึง look คนใส่นะฮะ เราจะเอา footage อย่างเดียวแต่ปีนรังนกอยู่อ๋อ ได้แล้วรังนกไปใส่ซาสสกอตสกอตทุกไก่ฮะ จะไปสมัครเป็นคนล่าซุปไก่สกอตนี่ฮะ
มันไม่ใช่ซุปไก่
มันไม่ซุปไก่รังนกรังนก
มันเป็นรังเป็นรังนกครับ
ซุปไก่และรังนก ผมถึงบอกไง Insta สามหกศูนย์เนี่ย ที่ผมชอบมากกว่าแบรนด์อื่นๆ ในตลาดคือ accessory แปลกๆ ใหม่ๆ แล้วคือแบบทุกอย่างมีเหตุผลหมดนะฮะ ที่เขาทำมาใน accessory มันเยอะจริงๆ แล้วเนี่ยที่เขามาให้ครั้งนี้ในกล่องนี่นะ อีกอันหนึ่ง quick release wrist strap ผมเป็นคนบ้าเรื่องนี้มากเรื่องขายของกล้อง มีคล้ายๆ พี จี วาย Tech นะตัวเนี้ยเนี่ยที่กดเนี้ยแล้วออกมา ชอบที่เป็นสีส้มด้วยแม่งมีความจี๊ดเนี่ยฮะเป็นตุ่มเล็กๆล็อกเข้าไปอย่างนี้เลยเวลาใช้เวลาออกแบบนี้เนี่ยใส่ของข้อมือเนี่ยล็อกแค่นี้เลยหมุนฟึดแค่นั้นล็อกข้อมืออย่างนี้เลยแล้วจะปลดไปใช้อ่ะยืมไปดูเหรอเอาไปดูเล่นในเซ็ตที่ผมได้มามันมีให้สีส้มนะ ถ้าซื้อแยกต่างหากมันมีสีดำให้ด้วย สายที่ได้มาในกล่องเป็นบางๆนะ อันนี้จะเป็นหนาๆ เหมือนคล้ายๆ พี จี วาย Tech จริงชอบว่ะมี สอง อัน ไอ้ที่ใส่ข้อมือเหมือน พี จี วาย Tech ใช่ไหมใช่ครับ พี จี วาย Tech ทำให้ครับนี่ไง Insta กับ พี จี วาย Tech ผมก็ทำไมแบบมันเหมือน พี จี วาย Tech วะก็คือของเขานั่นเอง เอส ซี มีเยอะนะครับที่หนีบๆอันเนี้ยเหมือนต้องซื้อแยกนะครับ นี่อย่างนี้ตะกี้เป็นแม่เหล็ก อันนี้จะเป็นตัวรัด แล้วก็เหน็บ headband อาจจะดูตลกตลกนิดนึง ถ้าคุณจะทำอะไรเท่ๆด้วย แต่ถ้าจะขับเครื่องบินนะ เล่นสเก็ตบอร์ด ติดตรงหมวกอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็มี pivot stand ไว้ติดกระจกรถหรือติดกีตาร์แบบนี้ มันจะเป็น stand ที่มันหมุนได้ อันนี้เคยเห็นมาละ ก็เจ๋งดี ใครปั่นเสือหมอบก็ต้องมีตัวนี้ แต่อันนี้ผมก็ชอบอีกอันหนึ่งนี่เป็นตัวที่คล้ายเป้ใครมีสายสะพายอะไรพวกนี้คุณสอดเข้ามาแล้วก็พันล็อกตรงนี้ และที่ผมเห็นแล้วแบบว้าวคืออะไรรู้ไหม ring remote นี่นะครับ ring remote ใส่เป็นแหวนเลยรีโมทเชี่ยเจ๋งว่า อันนี้คือ ring remote นะ มันต้องชาร์จครับ ตัวมันเองอ่ะไม่มีที่ให้ชาร์จเพราะมันเล็กมาก มันต้องผ่านแม่เหล็กเท่านั้น ก็คือตัวนี้เป็นคลิปขึ้นมาอย่างนี้ อยู่ในกล่องนะครับ เวลาชาร์จก็คือนี่ฮะ ใส่เข้าไปบีบอย่างนี้ แล้วก็ชาร์จผ่านตูด เดี๋ยวขอชาร์จแหวนแป๊บนึงฮะ นี่ชาร์จแหวนอยู่นะฮะ ใจเย็นพี่เพิ่งถ่ายผมชาร์จแหวนอยู่ ใส่นิ้วนางข้างซ้ายเลย แต่งงานเลยเจ้าสาว อยากเป็นเจ้าสาวในชุดขาวๆ โคตรหล่อว่ะ เอ็น บี เอ Champion นี่กดอัดเลยโชะ ชอบนะเนี่ยดูดิแหวนเนี่ยเราจะไว้ข้างนอกหรือเราจะซ่อนให้อยู่ข้างในก็ได้นี่แล้วมือกดอย่างนี้มันมีตัว sparing strap ให้ด้วยแถมสายให้เผื่อใช้นานๆแล้วมันพังแล้วมันก็มีที่จิ้มมันไว้ให้เหมือนที่จิ้มเปลี่ยนซิมให้ง่ายๆ accessory จะค่อยๆตามมาค่อยๆตามมานะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะงงตายห่าละฮะ accessory เยอะชิบหายนี่เลยครับ Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ยังไม่ทันเริ่มรีวิวเลยเปิด accessory ก็เหนื่อยแล้วอันเนี้ยแต่บอกให้ฟังว่า Insta สามหกศูนย์ Go สาม เอส ที่เพิ่งออกไปอะครับมันดีเท่าตัวนี้หรือเปล่าสู้ได้ไหมเอาสั้นๆ Insta สามหกศูนย์ Go สาม เอส ไม่ใช่ไม่ดีตัวนั้นเซ็นเซอร์เล็กกว่านิดนึงถ่ายได้แค่ สี่ เค สามสิบ เฟรม per second Memory แบบถอดไม่ได้บางคนชอบแต่ผมไม่ชอบเพราะมันน้อยไปตัวนี้ใส่ micro เอส ดี card ได้ที่ให้ดูเห็นไหมฮะซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะต้องพูดถึงนะว่าค่ายอื่นๆเนี่ยเขาก็เน้นเดี๋ยวนี้ทำกล้องที่แบบมีวิ่งก่อนแล้วคุณใส่การ์ดเพิ่มได้ Insta สามหกศูนย์ เฉพาะรุ่นจิ๋วเนี่ยมันใส่การ์ดไม่ได้มาหลายรุ่นมากๆที่ผ่านมามันเท่านิ้วโป้งอ่ะอันนี้มันใหญ่ขึ้นมันเลยมีเนื้อที่ให้ใส่การ์ดได้มันก็ง่ายในการดาวน์โหลดซึ่งเมื่อก่อนมันเป็น process ที่อ๋อ field of view ความกว้างนี่เยอะกว่า Insta สามหกศูนย์ Go สาม เอส น้อยกว่านิดนึงตัวเนี้ยถ่ายได้อึดกว่า Insta Go สาม เอส ชาร์จเต็มเร็วกว่าจอก็ใหญ่กว่าจอได้ สองจุดห้า นิ้วอีกตัวนั้น สองจุดสอง นิ้วหน้าจอก็ใหญ่ขึ้นนะครับถ่าย vlog ถ่ายอะไรก็โอเคมองเห็นอยู่มันมีการซูมคมชัด โฟร์ เค ตัวนี้ทำได้และตัว Go สาม เอส ยังดียังไงเราไปพูดตัวเก่าเร็วๆนิดนึงถ้าคุณต้องการเบาที่สุดราคาไม่แพงแล้วก็เล็กเท่านิ้วโป้งตัวนั้นก็ยังเหมาะอยู่แต่ถ้าอยากได้คุณภาพดีที่สุดกระทัดรัด accessory เพียบก็ต้อง Go Ultra ครับคนต้องการกล้องแบบนี้ไปทำไมส่วนใหญ่ hand free ครับต้องการเห็นมุมมองปั่นจักรยานขับเครื่องบินหรือทำกิจกรรมต่างๆหรือทำวิดีโอสาธิตต่างๆหรือปีนเขามันก็มี pendant ให้ไงติดอยู่ในเสื้อนอกเสื้อก็ได้เพื่อที่จะแบบถ่ายแบบไม่ต้องใช้มือไง
ขออนุญาตนะคะ เลิศ เอาเอาใหม่ดีกว่าไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเอาถ่ายอีกรอบหนึ่ง
แป๊บนึง
นี่นะครับผมวางเฉยๆนะครับไม่ได้ยึดกล้องไว้เอามาถ่ายใหม่ถ่ายใหม่อ่ะเดี๋ยวทีมงานปิดกล้องไม่เป็นเลยฮะดูสิมีปุ่มเล็กๆอยู่กดซี่แหมอ่ะถ่ายใหม่ละครั้งนี้นิ่งละ
ขออนุญาตนะคะ
จี้แม่เหล็กก็สามารถปรับมุมมองได้เห็นชันขึ้นต่ำลงได้หมดแล้วถ้าเปรียบเทียบกล้อง สี่ เค พวก Action Cam ต่างๆในตลาด Action Cam มีเยอะที่ถ่าย สี่ เค ได้นะตัวนี้ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะ Slow motion ได้นิดนึงเนี่ยมันก็เหมือน action cam ทั่วไปแต่มันสามารถแยกร่างได้ไงการเป็นแม่เหล็กเนี่ยมันสามารถติดโต๊ะผมได้เลยนะเนี่ยเนี่ยติดขอบโต๊ะเลยที่ชาร์จ MagSafe มันติดได้เลยดูติดตู้เย็นอย่างนี้โชว์ข้างในตู้เย็นผมมันแม่เหล็กติดได้ ถ่ายแล้วนะ ประโยชน์ของกล้องเล็กๆแบบนี้มีเยอะมากครับมุมมองที่เราเข้าไม่ได้เราจะติดลูกเราขับรถเราจะออกกำลังกายใส่ในแก้วมุมมองอะไรพวกนี้อย่างที่บอกไอ้น้องน้อยตัวนี้กันน้ำได้สิบเมตร ไอ พี เอ็กซ์ แปด แต่ Action Pod ตัวนี้ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะเซนเซอร์หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสองแปด นิ้วถ้ากล้องแนวเนี้ยตัวนี้ถือว่าเป็นเซนเซอร์ใหญ่ที่สุดสำหรับกล้องจิ๋วแค่นี้นะชิปตัวใหม่เป็นชิป เอ ไอ ห้า นาโนเมตรมันทำงานได้ดีขึ้นแน่นอนแล้วเขาบอกมันมีนี่ฮะตอนแรกนึกว่านี่คือปุ่มปุ่มอยู่นี่เห็นไหมปุ่มเห็นไหมเห็นไหมอยู่ในนี้กดไม่ได้พอออกมาแยกมาปุ๊บเนี่ยกดได้ เห็นไหมฮะ What's up เป็นไงน้อง ลองใช้ดูนะครับ ตอนที่มันแยกร่างออกจากตัวแม่เนี่ย รุ่นเก่าๆยังมีหน่วงๆบ้าง ตัวนี้หายไปเกือบหมด มีอยู่นิดนึงนานๆที แต่ค่อนข้างดีมาก ความหน่วงน้อยลง นี่คือเซ็นเซอร์วัดแสงรอบข้างแบบใหม่กระจัดปัญหาพวกการสั่นไหว สีสันก็จะสมจริงคมชัดขึ้นนะกลางวันกลางคืน แต่ผมก็จะถ่ายโหมดที่มันแบบจืดๆอยู่ดี แล้วมาปรับทีหลังนะฮะ
ภาพสวยมากแสงดีมากแล้วผิวแบบนวลมากเลยอะ
ตัวเนี้ยถ่าย โฟร์ เค ได้ครับ แต่ที่มันดีคือถ่าย หกสิบ เฟรม per second ไว้เป็น slow ทีหลังได้ ตัวเก่าทำไม่ได้นะ ปกติ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per second ทำไมกล้องทำไม่ได้ มือถือก็ทำได้หลายตัวแล้วนี่ มันต้องใช้พลังเยอะระดับหนึ่งเลย ถ้าจะได้คุณภาพสูงๆ แล้วก็ถ่าย slow motion มันเหมือนแบบเก็บไป สอง เท่าอ่ะ ของวิดีโอทั่วไป ชิปมันต้องถึงอะไรมันต้องถึงหลายๆอย่าง ตัวเนี้ยทำได้แล้วของกล้องตัวเล็กแบบนี้ แสงน้อยอ่ะก็ควรใช้โหมด Pure Video เดี๋ยวไปดูเนี่ยแสงมืดเลยนะ นี่กลางคืนนะ ที่บอกตัวนี้พัฒนาขึ้นมาเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ หน้าดำปี๋เลยนะฮะ พอมันมืดจริงๆนี่มืดสุดๆเลย นี่มืดแบบอ่ะตรงนี้มีไฟนิดนึงสว่างละ เนี่ยอยู่โหมด pure mode เดี๋ยวผมจะเข้าไปตรงเนี้ยที่มืดสุดๆนะ มาละตรงเนี้ยมืดตื้อมืดตื้อ ทำได้ดีไหม pure mode ก็ใช้ได้นะ รู้เรื่องอยู่เห็นอยู่อยู่ที่ไหน แต่ถ้าโดนแสงนิดนึงเดินเที่ยวอยู่อะเห็นไหมฮะก็สบายๆ นี่นะทดสอบที่มืดเป็นไง มืดตื้อนี่คือมืดสนิท มีแค่แสงพระจันทร์ Low light ดีขึ้นเห็นๆนะครับ นี่ครับ pure mode อยู่ในบ้าน มันก็จะจ้าๆนิดนึงเพราะมันออกแบบให้ถ่ายกลางคืน มันมีโหมด glow effect นะ ซึ่งผมใช้โหมดนี้ สีจะจืดๆหน่อยแล้วหน้ามันจะดึงๆ ผมรู้สึกว่าอันนี้ผมชอบมาก
อุ้ยไปนู่นดีกว่านั่นสวยมาก
ใช่จ้ะไปเลยไปเลย Glow Effect มันเป็นอัปเกรดมานะครับ แต่อันนี้มันก็จะปิด เอช ดี อาร์ แล้วมันก็จะถ่าย หกสิบ เฟรมไม่ได้ ไอซูม สอง เอ็กซ์ เนี่ยคมชัด สี่ เค เลยนะ สอง เอ็กซ์ ก็คือเราถ่ายกว้างๆอย่างก็ซูมเข้าไปได้เท่านึง แต่ถ้าเกิดจะถ่ายแสงซับซ้อนก็ โฟร์ เค Active เอช ดี อาร์ มันก็จะช่วยยกอะไรให้ Active เอช ดี อาร์ นะฮะ ก็คมขึ้นเห็นไหมครับ โอ้ดีเลยสวยเลยครับ โอ้โหยังกับโปร
จะหมดหลุมแรกแล้ว
ซ้ายเหรอซ้าย ไอตัวเนี้ย Go Ultra ก็ถือเป็นกล้องวายที่สุดของตัวจิ๋วของเขานะ เวลาหมุนอย่างเงี้ยแล้วขอบฟ้าล็อกอยู่ที่ทำได้ขี่จักรยานมันก็จะมีแดชบอร์ดสถิติที่มีตัวเลขขึ้น โหมดรูปภาพตัวเนี้ยถ่ายได้ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใหญ่ขึ้นรายละเอียดก็ดีขึ้นนะฮะ ก็มีฟิลเตอร์มาให้ เจ็ด แบบ มันก็มีโหมดเดิมๆเยอะ Time Shift ที่ถ่ายแล้ว กล้องตัวนี้แบตเท่าไหร่ จริงๆ แบตเขาเคลมมาว่าได้ เจ็ดสิบ นาที ชั่วโมงนิดๆแต่ถ้าใช้พอ Action Pod มันชาร์จในตัวลูกให้ได้ด้วยเนี่ยก็ได้ประมาณ สองร้อย นาทีเลยเกิน สาม ชั่วโมงชาร์จเร็วเนี่ยมันสามารถชาร์จศูนย์ถึงแปดสิบ ได้ภายใน สิบสอง นาที Insta มันจะมี My Air มันสามารถใช้ได้เลยเป็น wireless ของเขาพกพาได้นะครับ โอ้ เสียงมาบ้างครับดีไหม เอ เอส เอ็ม อาร์ ปรับเสียงไหมฮะ หนึ่งสองสาม testing นะฮะ เสียงน่าจะดีแหละ ไมค์แอร์นะครับ ก็คือเนี่ยอยู่ไกลๆก็เดินได้หันหลังเห็นไหมหนึ่งสองสามถอยอีกไปไกลๆเลยไปไกลๆเดินวิ่งหนีพี่วิ่งหนีพี่วิ่งหนีพี่ เวลาที่เราไปที่ไหนเนี่ยเสียง ambient รอบๆมันกวนเนี่ยนะ อยากจะเน้นเสียงพูดก็นี่แหละครับ กด สอง ทีที่ตัวไมค์ชอบมากนะไมค์แอร์มันเล็กกระทัดรัด จริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้มันก็ยังใช้ไมค์ ดี เจ ไอ ได้นะ คู่แข่งก็จริงแต่ก็ยังรองรับ AirPods สี่ยังใช้เป็นไมค์ตัวนี้ได้ แล้วคุณสงสัยมาทำไมต้องมีสายเหล่านี้สายพวกนี้มีไว้ทำไม มันก็เป็น pain point customer ลูกค้าเวลาเขาบ่นมาไงว่าที่ใส่อย่างเงี้ย
ติดกล้องอยู่เนี่ยค่ะพี่กระโดดขโมยไปได้เลยสิคะ
Action Pod ตะกี้มีที่คล้องไอ้ตัวของมันเองเนี่ยนี่ผมคล้องกับตัวมันเองไอ้สายเนี่ยคุณสามารถคล้องมืออย่างนี้ได้เห็นไหมแต่มันออกแบบให้ทำอย่างนี้ คุณสามารถคล้องแบบนี้อาจจะไม่ได้เรียบหรูดูดีกิ๊บเก๋ แต่ปลอดภัยเห็นไหมถ้ามีใครปัดตกก็ยังอยู่กล้องยังอยู่ แล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้เลย แต่ถ้าสูญหายจริงนะครับ Go Ultra มันก็จะมี Apple Find My ครับ ก็ตามหาได้แม่นยำทีเดียว ถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่มีในตลาด ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นกล้อง สี่ เค ที่มันไม่ต้องใช้มือไงคือคนจะลืมไปว่ากล้องก็ต้องใช้มือถือถ่ายตัวเอง แต่นี่มันเป็นกล้องที่เราถ่าย พี โอ วี ถ่ายกิจกรรม แต่ถ้าจะถ่ายหน้าตัวเองก็ตามแบบนี้ไปด้วยจึ๊บเป็นเซลฟี่แบบนี้ คือมัน adapt ได้ไง มันไม่ได้ทางใดทางหนึ่ง แต่สาย พี โอ วี เข้าใจ ที่ผมก็ชอบซื้อตัวนี้ไปขับเครื่องบินเล็กอะไรเงี้ยครับ ก็ติดหมวกติดหน้าอก ถึงบอกมาต้องวิเคราะห์ดีๆ เพราะไอ Go สาม เอส ถ้าคุณเพิ่งซื้อไปก็จะใช้งานได้ดีอยู่ เล็กสุดเบากว่าด้วย ราคาก็ไม่สูงมาก แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อป สรุปเร็วๆสำหรับคนเวลาน้อย รุ่นนี้มันดียังไง ตัวนี้นะ ถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เฟรมได้ น้ำหนักเบาพกพาสะดวก เป็นแม่เหล็กติดได้ทุกที่เลย accessory เพียบพร้อมกับสายกล้องแบบใหม่ที่ผมชอบ โหมด Pure Video ที่ลองที่มืดให้ดู แสงน้อยมากก็ถือว่าทำได้ดีขึ้น เพราะเป็นเซ็นเซอร์ใหม่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสองแปด นิ้ว ชาร์จเร็ว แล้วก็ควบคุมระยะไกลได้ ถ้าแสงซับซ้อนก็สามารถถ่ายวิดีโอ Active เอช ดี อาร์ ได้ Field of View หนึ่งร้อยห้าสิบหก องศากว้างกว่าเดิม และตัวนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้แล้ว ไม่ต้องกลัวหน่วยความจำเต็ม transfer ไฟล์ง่าย รุ่นก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เป็น internal storage กันน้ำได้ สิบ เมตร เฉพาะตัวนี้นะ ถ่ายอะไรที่กันสั่นได้ตัวนี้กันสั่นขั้นเทพ Flow State Stabilization
โอ้โห ขนาดวิ่งภาพยังไม่สั่นเลยอะ ดีเวอร์
เดี๋ยวฝนตกฝนตกว่ะเราฝนเราฝนเราฝนกันเราฝนเราฝน วิ่งเราฝน กันสั่นไปด้วยฮะฝนตกจริง เราฝนเราฝนอ่ะแล้วก็ล็อกองศา และในแอปก็จะมีการตัดต่อด้วย เอ ไอ ด้วย เคยใช้มาชอบเจ๋งมากและยังมี Apple Find My สำหรับใครที่ชอบทำหายบ่อยๆ หรือลูกไปทำหาย ก็ไปดูได้นะครับ ในร้านก็มีขายเยอะแยะ ก็เลือกเอาที่เหมาะ อยากได้อะไร ไม่อยากได้อะไร แต่สายข้อมือผมชอบมาก นี่แหละครับ Insta สามหกศูนย์ Go Ultra Tiny Hand Free โฟร์ เค Camera ที่น่าเล่นที่สุดของ Insta สามหกศูนย์ ตอนนี้น่าเล่นไหมบอกกันด้วยในคอมเมนต์ป่ะ
มาสับไข่กันเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมมาดูช่องดูมั้งกันเยอะๆนะคะ
<laughs> เบอร์ดี้ครับเบอร์ดี้
เก่งมากมาก่อน
<laughs> ขอบคุณครับ